โดยสารธรรมดาที่2 รับส่งครับผู้โดยสารต้นทางสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
วันนี้นะครับรถขบวนธรรมดา ที่ 262 นะครับ ต้นทางหัวหินปลายทางกรุงเทพนะครับ เข้าจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งในรางที่ 1 นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับทางการรถไฟนะฮะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง
แจ้งมาว่าจะมีขบวน ด่วนพิเศษ
ลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถ
ที่ 37 เข้าจอดที่ชานชาลาที่ 1 เหมือนกันนะฮะของสถานีรถไฟ
โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนนะครับ
บ้านโป่งนะครับ ก็เลยต้องทำให้ ขบวน ธรรมดา
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่262 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
นะครับรถนั่งธรรมดานะครับ ชั้น 3 ของ ขบวน 262 หัวหินกรุงเทพนะครับ ต้องเดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลัง เข้ามาสู่ทางที่ 2นะครับ ทางที่ 2 ของสถานีรถไฟบ้านโป่ง นะครับ แล้วก็เพื่อหลีกให้กับขบวน ด่วนพิเศษ ที่ 37 กรุงเทพสุไหงโกลก นะครับกำลังจะเข้า สถานีรถไฟ บ้านโป่งนะครับ ในรางที่ 1 ตอนนี้ขบวนที่ 262 นะครับ อยู่ในรางที่ 1 นะครับ ก็ต้องเดินหน้าไปก่อน แล้วก็ถอยหลังเข้ามานะครับ ใน ช่องทางที่ 2 ของสถานีรถไฟบ้านโป่ง นะครับ เพื่อหลีกให้ขบวน
ท่านผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่2โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ
ด่วนพิเศษที่ 37นะฮะ
อีกสักครู่
ต้นทาง
ขบวนรถจะถอยหลังเข้าเทียบชานชาลาทางที่2 นะครับ
กรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ เข้าจอดในชานชาลาที่ 1 นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ท่านผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่ 2นะครับโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ
เพราะว่า ขบวน ด่วนพิเศษที่
อีกสักครู่
37 นะครับ
ขบวนรถจะถอยหลังเข้าเทียบชานชาลาทางที่2นะครับโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ
วันนี้มีสินค้าที่จะ ลงสายใต้ด้วยนะครับ จึงรถไฟขบวนที่ 262 นะฮะธรรมดาจึงต้องเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับ เพื่อเข้า หลีกทางให้ ขบวนด่วนพิเศษที่ 37 นะครับ ที่จะเข้ารางที่ 1 ของสถานีรถไฟบ้านโป่ง ตอนนี้ขบวนรถที่ 262 กำลังถอยหลัง เข้าทางที่ 2 นะครับ